สวัสดีครับ อ้ายริช พากิน พาเที่ยว วันนี้พามาเที่ยวจังหวัดสกลนครครับผม สวัสดีครับ ผู้หนุ่มผู้สาวผู้บ่าวผู้เฒ่าเด็กน้อย มื้อนี้อ้ายริช พากิน พาเที่ยว จะพามาเบิ่งต้นอินทผลัมครับผม ผู้ใดบ่เคยเห็นก็ตามอ้ายริชไปได้เลยครับ ต้นอินทผลัมครับ อยู่บ้านคูเตียมครับ จังหวัดสกลนครครับผม ได้ครับต้นมันนะครับ โอ้มัน โอ้ใบมันเป็นจังซี่บ่อินทผลัมนะ
อ่า
เบิ่งดูครับพี่น้อง นี่แหละต้นอินทผลัม
ตระกูลปาม
ตระกูลเออตระกูลปาล์มเนาะ
ตระกูลปาม
โอ้มันต้องมีต้นผู้
อ่าต้องต้องต้องมีเวลาเวลามันออกดอกมันต้องหา
ตัวผู้ตัว ครับผม
อันเกสรตัวผู้มาผสม
ครับ
ถ้าผสมได้ดีนี่สิดกขนาด
ครับผม
อ่า ต้นข้างหลังนี่เพิ่นผสมได้สิดกกว่านี้หลาย
โอ้ โอ้ลืมแนะนำอันอันนี้ครูสเวกนะครับเนี่ยพี่น้อง
ท่านนั้น อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ต้นอินทผลัมผมก็หากก็เคยเห็นแต่เคยกินอยู่
อ่า
ที่พามาเบิ่งต้นอินทผลัมครับผม อยู่จังหวัดสกลนครบ้านดงบักไฟครับผม
เกสรตัวผู้มาผสมได้ ดีนะนะ
โอ
ต้นนี้เพิ่นก็ปลูกไว้
้นี่ เขาเบิ่งจังไดบัดนี้ตัวผู้ตัวเมียเขา
บัง นั่นเด้ตัวผู้มันก็จะสั้นแล้วนั่นมันใจ
โถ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  เบิ่งครับพี่น้องปานมากองุ่น
เออคุณแล้ว
เป็นพวงพุ่นนะ โอ้ดกอีหลีเนาะ
โอ้
โอ้อยากได้พันธุ์มันไปปลูกเด้เนาะ พุ่นนะ อากซากอยู่นะ กิโลละสี่ร้อยเนี่ยเห็นเขาว่าขายซื้อขายกันนี่
เออแม่นแล้ว
โอ้หน่วยใหญ่อยู่เด้สุนี่
อันนี้ต้นผู้มันก็ดีนี่ นี่จังซี่
อันนี้คือต้นตัวผู้ที่ซื้อโบเป็นมากมาเถอะ
เออมันก็เป็นดอกออกมาเขาก็เอามาผสม ถ้ามันเป็นต้นเมียแท้ก็ แสดงว่า อันนี้เนี่ยผสมบ่ ทัน
เออ
ต้นต้นผู้มันหน่อยนะ
อ๋อครับผม
นี่เลย ที่มันเป็นทลายมันนะ
อ๋อ
แล้วมันมันก็ตายไป
นี่ครับพี่น้อง เอาทลายตัวนี้นี่ไปผสมกับ
อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเราเอาดอกไม้กับดอกไม้นะ
โอ้ โอ้ยผมนึกว่ามัน สิบเป็นอย่างซี่เนาะ
ต้องมันค้ำมันทลายมันนะไว้นะ
โอ้โห ครับผม
อันนี้ตัวอันนั้นมันก็ได้
ผู้เสวกนี่ขญาติพี่น้องอ้ายริชนี่แหละครับ อยู่จังหวัดสกลนคร บ้านดงมะไฟ อยู่ริมทางถนนทางใหญ่เลย
นิตโยถนนนิตโย
ถนถนนนิตโย
สกลนคร
สกลเอ่อสกลนครอุดรธานี
รสชาตินึง
ครับผม เพิ่นบอกว่ากินได้ครับพี่น้อง มันใกล้สิสุกแล้ว เดี๋ยวอ้ายริชสิกินให้เบิ่งครับผม มันแซ่บปานใด โอ้โห ทั้งหวานทั้งกรอบเนี่ยนี่
อืมมันมันมันสิกรอบรสชาติ
ครับผม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
หวานแต่ไม่ฉ่ำ
อืม เดี๋ยวผมจะกินเพื่อพี่น้องนะครับเด้อ ดูครับพี่น้องสวนอินทผลัมครับผม ที่เขาห่อห่อไว้นี่คือ อินทผลัม อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ อินทลาย พาไปดูครับผม จึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอ้โหดู เดี๋ยวเราจะมาดูต้นตัวผู้มั้งครับ เอ้ย เราเกสรมันไปผสมครับผม ครับผมเดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งครับผมแซ่บปานใด อือหือ กรอบ หวานหวาน หวานมากๆ ไอริสลีแซบ จะพามากิน อินทผลัมครับผม แซ่บนะ พี่น้อง แต่แซ่บแต่ แซ่บเลยเนาะ มันจะแซ่บนะ แซ่บกว่าเนาะนี่เนาะ มันจะแซ่บได้นี่ แซ่บได้นี่ แซ่บได้นี่ ว่าแล้วแซ่บแซ่บอ่ะ ดีแซ่บนี่แซ่บจังนี่ โอ้ลูกใหญ่ไหม ดูครับพี่น้อง โอ้โห